ยาโฮ ยินดีต้อนรับสู่ Gaming Lab นะ ที่นี่นะมีร้านขายไก่ตันสุดคุ้ม และยังมีอนิเมะ Last Stand อวันพีซเกม King Legacy สามารถซื้อได้ที่ Gaming Lab นะ ถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ในเกมที่มีชื่อว่า Monster Ghoul แล้วทำไมกูหัวโล้นไม่เข้าใจ วันนี้เราจะมาสอนวิธีบักบอส ฟาร์มบอสง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องจำเป็นต้องเสียเลือดหรืออาจจะเสียนิดเดียวแต่การันตีว่าฆ่าได้แบบ100%เนาะ เอาล่ะก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ไปเริ่มจากบอสตัวแรกนิชิกิครับผมนิชิกิบอสเวลที่300ครับผมฟาร์มง่ายๆ ได้ใช้ความอีก1 นาทีเกิดเนาะก็เดี๋ยวรอระหว่างรอก็ไล่ตีพวกมอนพวกนี้แถวๆนี้จะได้ เวลไปในตัวเนาะเพราะว่า40วิอะรอได้อยู่แล้วแป๊บเดียวเอง เอาละเกิดแล้ว วิธีนี้แนะนำให้รีบทำเพราะถ้าลงคลิปลงไปปุ๊บอาจจะทำไม่ได้อีกแล้วก็ได้เนาะใครจะรู้เอาละง่ายๆครับผมเพียงแค่เราตี ให้มันเดินมาเสร็จแล้วเราอยู่ตรงนี้ ใช่ครับผมแนะนำใช้หางคาเนกิก็ได้เป็นขั้น2คานิกิขั้น2ก็ได้หรือจะใช้โทกะก็ได้ได้หมดแหละ ก็ยิงไปเลยตีมันจากตรงเนี้ยชิวๆครับผมสำหรับหางโทกะอาจจะ ยากกว่าคานิกิขั้น2นิดนึงนะสำหรับแค่ตรงนี้แต่ว่าแนะนำโทกะดีกว่าเพราะมันฟาร์มได้อีกตั้ง3ที่เลยเอาล่ะเดี๋ยวเราจะพาไปอีก2ที่ที่เหลือต่อไป หันซ้ายนิดๆเราจะเจอกับอัลมอนด์ที่มันอยู่ตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยวเดินไปแล้วกัน อัลมอนด์ครับผม เลเวลอยู่ที่600ถึงจะมาได้เนาะไม่ใช่มาได้สู้ได้ต้องพูดถูกนะครับผม เอาล่ะเราจะใช้ สถานที่ในการต่อสู้ให้แบบมันมีประสิทธิภาพถ้าเป็นคนปกติอาจจะ เดินแล้วสู้กับมันแบบนี้ใช่ไหมแต่เราไม่เราแค่ง่ายๆเราโอ๊ยมึงอย่าเพิ่งตีเราแค่นี้ให้มันล่ออยู่ตรงคอนเทนเนอร์ แล้วก็หาดาบมันจะแบบทะลุมาอยู่แล้วฉะนั้นก็จะตีได้ เนี่ยบอกแล้วโทกะเนี่ยเป็นหางที่แม่ง 100% ในการฟาร์มจริงๆเลยเชียว ปึ๊บ แนะนำ up stack เลือดไว้สักนิดนึงในการล่อให้มันมาตรงนี้เนาะ ก็ชิวๆได้เลยครับผมสำหรับตรงนี้ ก็ยิงไปปิ้วปิ้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าเป็นเมื่อก่อนเมื่อ3วันก่อนต้องพูดถูก มันยังบั๊กแบบเวลาก็คือถ้าสมมติเรารีบกินใช่ไหมมันจะเกิดทันทีเว้ยแต่ตอนนี้เขาแก้แล้วฉะนั้นก็ทำไม่ได้กู จากปกติที่กูกะจะแบบเรียกว่าไงอ่ะพอมันต้องดูเลือดแล้วก็แบบพุ่งเข้าไปกินแล้วรอเกิดแบบภายใน4วิตอนนี้ก็ไม่จำเป็นแล้วเว้ย ฉะนั้นก็ไปกันต่อครับผม เหลือเอโตะกับ ไอบอสตรงนู้นนะที่ยังไม่สามารถให้ดูในตอนนี้ได้เพราะเวลยังไม่ถึงครับผมก็ถ้าใครใจดีมีรหัสให้กูยืมก็ได้นะเดี๋ยวกูจะลองหาวิธีบั๊กทำดู <laughs> เรื่องบั๊กขอให้บอกเอาละที่ที่เราจะไปในต่อน่าจะเป็นที่สุดท้ายของครั้งEP นี้นั่นก็คือ มันชื่อบอสอะไรนะถ้ากูเรียกกูจะเรียกมันว่า ชื่ออะไรนะตัว J ขึ้นต้นอ่ะกูจะเรียกมันว่าไอ J ฉะนั้นกูไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรฉะนั้นเราก็จะเดินทางไปอย่างรวดเร็วและทันใจ ปึ๊บ อีกตั้ง160วิเลยเหรอ โอ้เกิดนานจังเลยสลอ เศร้าจังไป รอเราไปเดินเล่นสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน เอาล่ะ ไอ้ตรงเนี้ยกูใช้เวลาในการหาจุดบั๊กมันค่อนข้างนานนิดนึงเนาะแต่ว่ากูก็ได้เจอแล้วว่าจุดบั๊กมันคือตรงไหนใช่ เอาละทำการเข้าไปในซอกนี้ครับผมบอสจะเกิดมายิง ลง แล้วก็ตรงนี้ ประมาณนี้ครับผมบอสติดบั๊กแล้ว ตอนแรกกูตกใจมากคิดว่ามันจะกระโดดได้อ๋อมันติดแง่งด้านบนอีกโอเคกระโดดไม่ได้ เอาล่ะฉะนั้นก็ตรงนี้ผมเป็นจุดที่ฟาร์มสรุปบอสมันชื่ออะไรกูก็ไม่รู้ เจสันเหรอ ยาโมริอ่ะกูเรียกว่าโมริโคโกโร่แล้วกันง่ายดี ก็มันจะมี2 phase นะครับผมไอตัวนี้บอกไว้ก่อนนะมันจะมี2 phase ฉะนั้น phase 1อ่ะให้เรายิงตรงนี้ได้ ล่าง phase 1อ่ะให้เรายิงตรงนี้เพื่อดูเลือดมันได้แต่ phase 2ให้เรากระเถิบมานิดนึงด้วย ไม่งั้นมันจะโดน damage ปิ้ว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  เอาละ phase 1อันนี้กลายเป็น phase 2แล้ว phase 2ให้เราถอยมาอีกนิดนึง เห็นไหมมันจะเนี่ยกระโดดได้เว้ยฉะนั้นกูเลยต้องแนะนำให้ไอ้นี่ ให้ถอยมานิดนึงแล้วมันมีถ้าสมมติเมื่อกี้เรายังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันจะตีเราได้ด้วยเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยมันจะใช้ skill ตีเราได้ฉะนั้นเราต้องอยู่ไกลนิดนึงปิ้วให้ skill ดึงมันดึงเราไม่ได้ ปึ๊บ แต่ก็ง่ายเหมือนเดิมครับง่ายเหมือนเดิมในการ bug มันง่ายเหมือนเดิมจะใช้ skill F ยิงใส่แม่งก็ได้ด้วยนะแต่ว่าอย่าเลยดีกว่าเดี๋ยวโดนลากมา เอาเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน กดผิดกดผิดกดผิด <laughs> กด C กด C กลายร่างเป็นไอหางตีแบบปิ้วปิ้วปิ้วก่อน ซึ่งไอยาโอโมริหรือโมริโคโกโร่ที่กูเรียกเนี่ย มันได้ XP ค่อนข้างเยอะ แต่แลกกับว่ามันอึด มันไม่อึดอ่ะ มันมี2 phase มันทำให้ดูเหมือนอึดด้วยแหละ ฉะนั้นกูแนะนำไว้ว่าวิธีตีอ่ะให้เพื่อนมาช่วยด้วยดีกว่า ให้เพื่อนมาช่วยบั๊กอยู่ตรงเนี้ยแล้วช่วยตีด้วย เพราะว่ามันจะได้เวลด้วยกัน แล้วก็มันจะได้ตายเร็วเนาะ ซึ่ง เกิดมันค่อนข้างนาน ฉะนั้นก็สู้ๆแล้วกันนะ อาจจะแบบคนหนึ่ง on เซิร์ฟหนึ่งคนหนึ่ง on เซิร์ฟหนึ่งก็ได้แบบนี้อะไรประมาณนี้ มันก็ได้เหมือนกัน ปึ้ง นี่ประมาณ10เวลที่กูได้ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็มากินศพอีก กินศพอีกก็จะได้ XP อีกนิดนึงนะ experience อีกสักนิดนึงก็ถือว่าดีเนาะ การเกิดของมันประมาณ 5-6 นาที ฉะนั้นก็ ตีไอ้นิชิกิกับไอ้อัลมอนด์ผสมกันไปประมาณ2รอบได้อยู่ ก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับในตอนนี้ เดี๋ยว กูเก็บตังค์ซื้อเอโตะดีกว่า 220 กว่าล้าน แม่งไม่แพงจังเลย ก็พอได้เอโตะปุ๊บกูก็ใช้โทกะเหมือนเดิมในการฟาร์ม RC ใช่แล้วก็ฟาร์มแบบเมื่อกี้ที่กูสอนให้ทั้งหมด ก็เหลือเอโตะกับไอ ชื่ออะไรอ่ะ กูจะเรียกมันว่ามีอัลมอนด์แล้วมีปลาแซลมอนแล้วกันไอดาบที่มันเวล 1,500 อันนั้นก็ตรงนั้นยังไม่สามารถทำให้ได้เนาะเพราะว่าเวลยังไม่ถึง แต่ถ้าเดี๋ยวกูไปดู location ก่อน อันนี้เอาแบบเป็นสมมติฐานนะ ขอวิ่งไปแป๊บนึง สมมติฐานหนึ่งของกูเว้ย คือเราอาจจะล่อมันมาตรงนี้ได้ ถ้ามึงมีความเร็วพอนะ ล่อมาตรงนี้ได้ แล้วให้มันตีติด ให้มันติดตรงเนี้ย แล้วเราก็ถอยมาอีกสักประมาณระยะหนึ่ง หรือถอยมาประมาณตรงนี้แล้วก็ยิงมัน ไม่น่าถึงประมาณนี้ ยิงประมาณเนี้ยน่าจะได้อยู่ เนี่ย คนที่แม่งตีได้ ไอ้รถตีได้ใช่ไหมมัน 1,800 เอ้ยไม่ ไอ้ตัวนี้ 2,000 แต่มันตีเอโตะได้ ส่วนเอโตะ 2,400 พ่อมึงเร็วจังวะไอ้สัตว์ <laughs> เอ้ยรถทำไมมึงฟาร์มเร็วจังเลยมีสอนวิธีไหม โอ้โหมันเร็วจริงอะไรจริง ส่วนเอโตะครับผม เดี๋ยวพาไปก่อนด็อกแดกด็อกแดก เอโตะมันเปลี่ยนที่บ่อยๆจำได้ว่า location นี้มันไม่ใช่อยู่ตรงนี้นี่ เอโตะเอโตะดูขนาดตัวมันก่อน เอโตะประมาณนี้ใช่ไหม ถ้าเราให้มัน bug ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ ตรงนี้มันทะลุได้ ใช้ bug เหมือนกับอันนี้ไม่ได้ฮะ อันนี้ก็ทะลุได้ ทะลุได้ ไอ้เหี้ยนี่ทะลุได้ไหมไม่ได้ ต้องหาว่ามันทะลุตรงไหนไม่ได้มั่งโอ้แต่เอโตะดูยากแฮะในการทะลุ เอ๊ะเดี๋ยวนะ อันนี้ได้ไหม เออตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ล่อมันมาตรงนี้แล้วเราอุ้ยแต่ว่ามันมี skill ตีจากระยะไกลอีกไหมอะ เชี่ยอันเนี้ยที่กูเสียวคือมันมี skill ตีจากระยะไกลอีก คือเราอาจจะล่อมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราด็อกแดกมาตรงนี้ เออแล้วก็ยิงจากตรงนี้ อาจจะต้องกันหน่อยแบบถ้ามันยิง skill มาอาจจะต้องกัน อันนี้คาดเดาอย่างล้วนๆเลยนะคาดเดาล้วนๆ ก็ยังไม่รู้เนี่ย เมื่อกี้กูเห็นอะไรผ่านหน้า เมื่อกี้กูเห็นอะไรผ่านหน้า ไปไหนแล้ว เมื่อกี้กูเห็นอะไรผ่านหน้าจริงๆ เชี่ย หายไปแล้วไอ้เหี้ยโคตรตึง เอ้ยมันอยู่ตรงนี้แล้ว สุดยอด โหลดเลือดได้กระติ้วเดียวถ้าเป็นกูกูจะรอดไหมเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้แล้วกันเนาะไอ้2ตัวสุดท้ายอันนี้มันยังเป็นสมมติฐานที่ยังไม่ได้คิดแต่ว่าไอ้3อันนั้นอะทำได้จริง กูได้ที่แล้ว <laughs> กูได้ที่ฟาร์มแล้วโอเคนั่นแหละประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันครับผม